ใส่หน้ากากผีไปหลอกตองใช่ไหม ไป <laughs> ปล่อยมัน หายใจบ่ออกก็คายตัว ไหนดูดิดูดิดูดิ ไป ไป ไปเลย เอาหน้ากากผีไปหลอกไปตองเร็ว เอาลุดลุด